อ่ะหลังจากเราเรียนมาวันนี้เนาะครูก็จะให้นักเรียนนำผักที่ตัวเองปลูกไปขาย ผักที่ตัวเองปลูกภายในโรงเรียนนักเรียนจำได้ไหมปลูกตรงไหนบ้าง
ปลูกคนนี้
ครูจะให้นักเรียนไปขายภายในชุมชนจากนั้น
ให้นักเรียนนะคะรวบรวมข้อมูลการขายผักที่เรียนขายได้ เพื่อนำมาบอกครูในสัปดาห์หน้านะคะทุกคนโอเคไหมคะ
โอเค
ค่ะงั้นนี้เราเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
อ่ะหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ เปลี่ยนหัวหน้าเป็นสิบคน
อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่คุณครูมอบหมายให้นักเรียนไปขายผักเป็นยังไงบ้าง ขายดีบอ
ไม่แข็งครับ ย่ายหลังก๋วยเตี๋ยวซื้อดีเนี่ย
แมนบอลขายขายผักอะไรลูกลูกโอ๊ก
มาละ
เลิศในโรงเรียนปลูกมะระได้ด้วยเนาะ อ่ะหลังจากครูให้นักเรียนไปขายผักแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม บันทึกรายรับรายจ่ายกัน
ใช่นักเรียนรู้จักบันทึกรายรับรายจ่ายไหมคะ
รู้ครับ เรียนไปเมื่อวานนี้
นักเรียนรู้จักว่ารายรับหมายถึงอะไรรู้ไหมคะ
การได้
ก็คือ
ได้เงินมาได้เงินมาอะไรรายจ่ายรายจ่าย
ก็คือเรา
เก่งมาก ต่อไปนะคะครูจะมีตัวอย่างรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงวัชรีพรนามณีนะคะ นี่
ชื่อคุณคุณ
อันเนี้ยพร้อมกัน
แม่ให้เงินห้าสิบบาท
พ่อให้เงินหกสิบบาทซื้อข้าวเช้ายี่สิบ ซื้อขนมสิบห้าซื้อปากกาห้า ซื้ออาหารกลางวันสามสิบห้าซื้อน้ำเปล่าแปดซื้อพี่ให้เงินสามสิบ ปากกาที่ซื้อทุกวัน
นี่นะคะก็คือบันทึกรายรับรายจ่ายของเด็กหญิงวัชรีพรนามณีนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันดูยากเนาะว่าอันไหนเป็นรายรับรายจ่ายถ้าถ้าเราไม่มีตาราง เราก็เลยต้องมีตารางรายรับรายจ่ายนะคะ
อ่าหลังจากที่เรารู้ว่ารายรับคืออะไรรายจ่ายคืออะไรครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนตารางบันทึกรายรับรายจ่าย การเขียนตารางบันทึกรายรับรายจ่ายนี้ประกอบไปด้วยกี่ช่องอ่ะนักเรียนนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะช่องแรกก็จะเป็นวันเดือนปี ช่องที่สองเป็นรายการ ช่องที่สามจะเป็นรายรับช่องที่สี่จะเป็นรายจ่ายและช่องที่ห้าก็คือ
คงเหลือ
อ่ะพอเข้าใจไหม อันนี้คือการเขียนตารางบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อให้ง่ายต่อการ บันทึกเนาะถ้าเรามามาแบบนี้น่ะ มันจะดูยากเราก็เลยออกแบบมาเป็นตารางบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเอง ต่อไปคุณจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มสองกลุ่ม ให้นับหนึ่งถึงสองอ่ะคนแรก
หนึ่ง
สอง
หนึ่ง
สอง หนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อ่ะนับหนึ่งตรงนี้
นับหนึ่ง
นับสองอยู่ตรงนี้ค่ะ
นับสอง
ชอบเลย
อุ้ยฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว
ว่าไม่ได้อยู่กับอีบาร์เลิกจบ
เออไม่อยู่เหมือนกัน
เออฉันไม่อยากอยู่กับพี่บาสเหมือนกัน
จากนั้นอ่ะพอได้กลุ่มแล้วใช่ไหมจากนั้นครูจะให้นักเรียนปรึกษากันภายในกลุ่มว่า อ่าข้อมูลของเด็กหญิงวัชรีพรนามณีนี้อันไหนคือรายรับอันไหนคือรายจ่าย แล้วก็จะให้ส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาทีว่าอ่าสมมติอันแรกไม่ให้เงินเป็นรายรับหรือรายจ่าย พอให้เงินก็จะเป็นรายรับหรือรายจ่ายนักเรียนส่งตัวแทนออกมา
ใช่
อ่ะปรึกษากันก่อนสักหนึ่ง
เอาเร็ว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 
แล้วก็จะให้ติดยอดคงเหลือด้วยนะคะในแต่ละ
ใช่เราจะให้ติดยอดคงเหลือด้วยว่าเหลือกี่บาท
โอเค teacher
ตอนแรกของสาม สี่ว่าสื่อสื่ออะไรทาง
อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมปรึกษากัน
พร้อมนะครับ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวไปอยู่ตัวแทนกลุ่มที่สอง
โอเค
ไปเด็ก
อย่าเพิ่งค่ะลูกไป อ่ะครูจะให้ติดข้อมูลแรกแม่ให้เงินห้าสิบบาทคิดว่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย
ลายไม่เด้งครับปิดที่เร่งมา
รายจ่ายของแม่ รายจ่ายของแม่
เฮ้ยไม่มีวันเดือนเลย
อันนี้นี่อันนี้
รายจ่ายของแม่
วันเดือนปีเกิด
ประตูห้องเช่า
มีรองเท้า
ห้าสิบบาทเป็นรายรับหรือรายจ่ายคะ
กัน
อ่ะบอกกันด้วยห้าสิบบาท
เป็นรายรับครับ
ยอดคงเหลือกี่บาท
เหลือห้าสิบครับเพราะเรายังไม่ได้ใช้ ถ้าฉันเรียนพิเศษเหรอแก
เออที่วัดเหรอ
ฉันเป็นเด็กวัดแต่แกฉันเป็น
เรียนเรียนทำต่อ
ฉันเป็นบทเรียน
ถึงหลอดอยู่ผมเนี่ย
ฉันจบปริญญาตรี
อ่ะขอตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งอ่ะเชิญเชิญลูกเต้ยนั่งลงลูก
แม่ตามคุณแม่
ตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งโอ๊ยถึงแล้ว อ่ะหันไปโพส
เป็นผู้ชายค่ะ
คิดว่าพ่อให้เงินเป็นรายรับหรือรายจ่าย
พ่อให้เงิน เป็นรายจ่ายของพ่อเป็นราย
เก่งเกินครูนะลูก
อันนี้คงไปเรียนพิเศษพิเศษครับเด็กเลย
เรียนที่บ้านเหมือนกัน
แต่นี่ไม่ออกนี่มันเดียวกันนี่ลูกศิษย์เดียวกัน
อ่ะแล้วคงเหลือล่ะ
ร้อยสิบบาทค่ะมา
อุ้ย
เอามา ก็เรียนพิเศษมา
เฮ้ยอยู่วัดด้วยกันเนี่ย
ที่ไหนนะ ที่วัด
เราไปเรียนที่กับโอ๊คที่วัดนะ
เชื่อ ก็เป็นเจ้าอาวาส
อ่ะขอตัวแทนกลุ่มที่สองออกมาอีกสักสองคนแล้วเนาะครูออน
ไปเร็วมังกี้โบเก็ตเกิล
อ่ะลุกขึ้น
อีกคนหนึ่ง เอาเป็นอะไรเนี่ย
เอาคนละรายการ
อ่ะรายการแรก
นั่นไม่มีคนนะ
อันนั้นหักไม่ค่ะลูกเดี๋ยวบุ๊กให้เกิดแบบว่า คือข้าวเช้ายี่สิบบาทคิดว่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย
รายจ่าย
โอเคตัวร้อนๆเหมือนหิวอะไรสักอย่าง ติดที่ที่ แล้วคงเหลือล่ะ
เอ้ายังไม่กินเสร็จเลย
ยังกินไม่เสร็จเลย
พีระมิดเหรอ เท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาท
ไม่ใช่มะม่วงด้วยกัน
อุ้ยนักเรียนสัตว์ปีนะเนี่ย ถ้าเป็นจันๆแรกก็ได้กินดอกทุกหลัง ติดมาคงเหลือ
เก้าสิบบาท
อ่ะเด็กชายบุ๊กคิดว่าซื้อขนมเป็นรายรับหรือรายจ่าย
รายจ่ายครับ
โอเคไปติด
หรอแต่ฉันไม่รับอ่ะฉันเปิดร้านขายของ
ลายไม่ได้เราเปิดหัวพระจันทร์จะมีคนโซซอดมา
ผมสอนมากครับเกม
ไม่คิดว่ามันจริง
อะไรคิดว่ายอดคงเหลือเท่าไหร่เอาเพื่อนในกลุ่มคิดว่ายอดคงเหลือเท่าไหร่
อ๋อ
เจ็ดห้า
อุ้ยอย่าเพิ่งคิดไปก่อนสิฉันคิดอยู่
เออให้ให้เด็กชายเต้ยก่อน
ไม่รู้
เป็นค่ะหลังนะ
แหมที่อยากเลย
อ่ะตัวแทนกลุ่มที่หนึ่งสองคน
ไม่จะไปมุกเงียบเมื่อกี้มุกเงียบ
ไป
เออเออเออ
ยืนตรง
รถธงชาติเลยธงชาติเลยชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของเรา
คิดว่าซื้อปากกาเป็นรายรับหรือรายจ่าย
ซื้อปากกาเป็นรายรับของร้านค้าครับ
เออ
เป็นรายจ่ายของใคร
ของเราครับ
เออมาไปติด
ปากกานี้ซื้อทุกวัน
เด็กชายเวฟ
ซื้อทุกวันครับเพราะว่า
แล้ว ได้เงินจากแฟนของเป็นคุณครูเอง ซื้ออาหารกลางวันสามสิบห้าบาทเป็นรายรับหรือรายจ่าย
กูไปซื้อที่ภูกระดึงแน่นอนเลยธรรมดาสามสิบห้าบาท
รายจ่ายครับ
อุ้ยถูกต้อง
ก๋วยเตี๋ยวนี่หรอ
โอเค
ข้าวมันไก่ข้าวมันหมู พอแล้วมีคนเดินพอเลย
เออ
แล้วไปไหน
คนเดิน
เอาอะไรไม่รู้
เออมันจะต้องชื่อมาก่อนว่า
ต่อไปจะให้กลุ่มที่สองออกมาหนึ่งคนและกลุ่มที่หนึ่งออกมาหนึ่งคน
ไปเด็กหญิงเกตเออใจตะกี้ไป
ยืนก่อนนะคะ
เรากังวล
เห็นดาวสองมันมัน
ครับ
หน้ามาหน้าหาเพื่อน
เหมือนคนบวชเรียนเลยคนเนี้ย
ยาแล้วเหรอ
ยาวแล้ว
ยาวแล้ว
มันเดี๋ยว
เดี๋ยวบอกผมยังไม่ได้ โอ้
อันนี้ต้องตาม คิดว่าซื้อน้ำเปล่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย
คิดดีบวชชีมา
รายจ่ายค่ะ
โอเคเอาเป็นปี แฟนหนูหรอกนะ รายเด็กชายสปีดสุดท้ายละ
จะได้ไม่เอาแฟนเรียนด้วย
พี่ให้เงิน
ที่ให้เงินเป็นรายเป็นรายจ่ายของพี่เป็นรายรับของเรา
จะไม่อยากบอกคือเลย
รายรับของเรายังไงของใครน่ะเด็กหญิงอะไร
ของเด็กหญิง วัชรีพร
รู้เลยชื่อออนชื่อ
นันนามณี
นั่นหนามัน
นั่นนามณี
ไม่เรียนว่าไหนเนี่ย ไม่ว่าจะแน่นอนเลย
ไม่เขาอ่านแบบภาษาบาลี
พอภาษาไทย
แล้วเมื่อกี้เด็กชายสปีดเคยร้อง ครูได้ยินนะคะ
ผมเกิดไปครู
คุณอาบัตนะครับ
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือห้าสิบเจ็ดครับ
เหลือใจดี อะไรกับบ่มี
แต่สองงานไม่ได้ติดศูนย์เหรอ
โอเค คิดว่าเพื่อนๆที่ออกมาทำถูกไหม
ถูก
ถูกเนาะอ่ะรายรับของเด็กหญิงวัชรีพรทั้งหมดในวันนี้กี่บาท
ร้อยสี่สิบ
ห้าสิบบวกหกสิบเป็น
ร้อยสี่สิ
บบวกเกียร์สามสิบ
ร้อยสี่สิบ
แล้วรายจ่ายของเด็กหญิงวัชรีพรล่ะ
สามสิบห้าสี่สิบ
สิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
แปดแปดห้า
หนึ่งสิบสาม
แปดสาม
แปดสิบสาม
แปดสิบสามรายจ่ายของเด็กหญิงวัชรีพรแปดสิบสามบาท แล้วคงเหลือล่ะ
ห้าสิบ
ถูกต้อง ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำใบงานหลังจากที่เรารู้ความหมายของรายรับรายจ่ายแล้วรายจ่ายคืออะไรนะ
สิ่งที่ใช้
รายรับ
ใช้
สิ่งที่ได้ ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำใบงานรายรับรายจ่ายของตัวเอง โดยนำข้อมูลจากอาทิตย์ที่แล้วที่เราได้ไปขายผักมาใส่ในตารางรายรับรายรับรายรับรายจ่ายของวันนี้ด้วย สักหนึ่งถึงสองรายการว่าเราขายผักอะไรบ้าง อ่ะโอเคแจกเลยค่ะ
นี่เหมือนคนนั้นเลยอ่ะเหมือนคนนั้นเลย ยังไม่เห็นได้
เอาครูทำไม
เอาไปทำไมทำไมหนูได้ข้อเสนอแนะจากการวิจัยอ่ะ
อ่านวิจัยลูกผู้ปวดหัว
ครับ อะไรแล้ว
ความไม่สุดไปทางนี้ไปนะ ยื่นขอไปทางนี้เลย
ตอนไหนก็มี
เรื่องวิจัย วิชาอะไรครับคุณครูคุณครูนั่นวิชานี้ คุณครูครับ
อย่าลืมของตัวเองนะว่าขายได้เท่าไหร่
เรียนนี้ก็รู้นะ คุณครูสอนวิจัยด้วยเหรอครับ
ไอ้ห้อย
ไอ้ห้อง
ดูไม่มีดินสอขยะ
นี่นะคะนะคะ
อ๋อ
ไม่ไม่ฉันมีอะไรมาอยู่
มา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 
แต่แกบอก
มาเสียฟอง สมี คนรัก
อย่าลืมรายการขายผักของตัวเองนะคะ
ไอ้นี่ตีตลาดเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่านักเรียนจะได้หัดตีตารางไป
ผู้ใดภาพจะหลอกผู้ตี
เปล่านะไม่ได้ว่าตำรวจ พับยานอวกาศ
ไอ้ทำว่าว่าที่สิบ
ปล่อยไปก็เลยปวดหัว
ว่าสิบเจ็ดเลขร้อยดี
อ่ะระหว่างที่ทำครูออนจะร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเลยบอล
ร้องเลยอยากฟัง
อ่าลำซ้ำ
เราจะฟังแล้ว
ซ้ำซ้ำ
เดี๋ยวก็ร้องเพลง
เพลงละเอว
โอ้ย
บอลร้องเพลงให้ฟังหน่อย เวลาที่แม่กอง
เราลองให้ฟัง
ร้องฟังครับ เนื้
กลุ่มนี้แบบมีใจดีเหรอ
ใจใหญ่แล้ว
เลยชา
อ่าเว้ยได้ครับแรกจะถูก
ชา
เอาแต่ไหนวะ
หาถูกก็ผมพี่ แต่
ลอยเข้าหาลูกแล้วก็
ตอนเร็วไอ้นักคนดีในเกม
ครูจะสุ่มนักเรียนออกมาสักสองคนเพื่อมานำเสนอให้เพื่อนดู
ล็อกลงด้วย
ไม่ได้หลอกค่ะจะสุ่มจาก ฝั่งนึงจะสุ่มจากแบบ
รายการ
น่าสงสาร ฝั่งหนึ่งจะสุ่มจาก
ความสวย
เออ
อีกไงว่า
อ๋อสวยขายแล้วไม่ได้
งอคอ
แต่ว่า
คอ
ว่าสิบเลยย่อ
มกราคม
อ๋อไอ้มือ
ไปแล้วจะ
ขายที่นี่ก่อน
ขายไง
อ๋อ
โอ้ยอยู่นี่
กัญชา
ขายหา
กัญชาแข่งขัน อะไร
ดอกแค่เที่ยดอกแค่
อัน
ขายผัก ขายผักกาด
แล้วแล้วเรียนกูยังกู
ของเป ขายผักกาด ผักกาดล้วนผักกาดโล
ที่เราบอกนี้ไม่อยากได้ยินเสียงว่ะ
อากาศแห้งแล้ว
ส่วนรวมร้อย และซื้อ
อยากได้ยินไม่อยากได้ยินเสียง
ไม่บอกว่า เอาเงินให้แม่
ขายกัญชา
ห้าบาท
คุยกัน ครูกันที่เรื่อง
หมื่นเดียว เดี๋ยวเขาเรียกว่าหล่อด้วย
แล้วก็
ร้อยห้าสิบ ซื้อ
นอนยืน
ไปข้างหน้า
ไปกับเด็ก
เมื่ออยู่หน้า
ไปกับเด็ก ไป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 
เย้
สตาร์ทที่ตลาดสด
อ่ะเสร็จหรือยัง
สตาร์ทไก่
เหลือเวลาอีกห้าสิบวินาที
เฮ้ย พูดเบาๆหน่อยได้ไหมมันได้ยินอยู่นะ
เฮ้ย ได้ทำไมวะ
พ่อสีมาเตี๋ยวแล้วบ้างคุณหน่อยนะ
ไม่ เราไม่เกี่ยวคนไป
เฮ้ย มันหลอกด่ามาแล้วอ้วนอ่ะ
อ่ะเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังโอเค
อีกสามสิบวินาทีค่ะสามสิบวินาที
โอ้ยเร็วๆนี้อ้าวทำไมเด็กชายเต้ยพักเตอร์วะ
ก็ไม่มีรายรับรายจ่ายเลยวันนี้นะ
ไม่ได้ใช้ตังค์อะไรเลยแค่ไม่ได้ตั้ง
อ่ะใครเสร็จแล้วอ่ะจะส่งฝั่งนี้อ่ะเด็กชายสลาวุธ
มาสุ
ซุ่มแบบลองลง
มาค่ะลูกบอกเลย
มามาสุ
ฝั่งนี้ขอเด็กหญิงนัทชา
ไปค่ะ
แล้วค่ะ
ครูจะให้เด็กหญิงนัทชาเริ่มก่อนอ่านรายรับรายจ่ายพร้อมบอกว่าเราขายหาได้กี่บาทให้กับเพื่อนๆฟัง
รายรับของหนูวันที่ สิบหก มกราคมนะคะ แม่โอนเงินให้ค่ะ หนึ่งร้อย บาท
หนึ่งร้อยบาท
เราไม่ได้ใช้เราเหลือหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซื้อน้ำเปล่า ไม่ใช่น้ำเปล่า ซื้อน้ำปั่นค่ะ ยี่สิบห้า บาท
ปันโก
มันโมสี่สิบค่ะ
ปั่นโปสี่สิบค่ะนี่น้ำปั่นเฉยๆเหลือเงินเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ซื้อข้าวเที่ยงกิน ห้าสิบ บาท เหลือ ยี่สิบห้า บาท ขายผักบุ้งได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ได้รายรับมา ได้เงินคงเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วก็ขายผักสลัดอีก หนึ่งร้อย บาทค่ะ ได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่ว่าไปซื้อสมุดโน้ต ยี่สิบ บาทค่ะ เหลือ สองร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ
อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย
ต่อไป เด็กหญิงสราวุธวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ
นะครับอะไรครับเด็กหญิง
ได้เงินจากแม่ หกสิบ บาทคงเหลือ หกสิบ ขายผักหอมเปย์ได้สี่ ก็เลยเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต่อมาก็ขายผักเสี้ยนขายผักเสี้ยนได้ ยี่สิบ บาท ก็เลยเป็นร้อยยี่สิบแล้วก็ขายผักแข้งได้ ยี่สิบ ก็เลยเป็นร้อยสี่สิบขายผักกาดหินได้สามสิบ ก็เลยเป็นร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ค่าเสียค่าเติมน้ำมัน ห้าสิบบาทก็เลยเป็นร้อยยี่สิบขายไปขายมาเหนื่อยหิวน้ำก็เลยซื้อน้ำสตาร์บัคร้อยยี่สิบ ก็เลยเหลือบาท ต่อไปก็ยืมเพื่อนเติมน้ำมันกลับบ้าน สิบระหว่างทางเก็บเงินได้ห้าสิบบาทก็เลยครูเหลือกลับบ้านศูนย์บาท
โอเคแต่ว่าครูรู้สึกว่าการกินผักของเธอกับสตาร์บัคมันย้อนแย้ง กินส้มผักเสี้ยนผักหอมเปรย์กับสตาร์บัค โอเคอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยเข้ามานั่งได้
คุณจะว่าอะไรกินผักเสี้ยนคุณจะตามผักเสี้ยนที่ไหน
ต่อไปนะคะในชีวิตประจำวันเนาะเวลาเราเขียนรายรับรายจ่ายเนี่ยเราก็จะไม่ได้มานั่งตีตารางนะคะครูก็จะมีแอปพลิเคชันแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งทำให้เราสะดวกขึ้นนะคะ
แต่ว่าผมไม่มีโทรศัพท์ใช้นะครับ ขยายตัว
ฉันขายมา
นี่นะคะคือหน้าตาของแอปนะคะ
รูปนี้
เป็นรูปหมูอย่างนี้นะคะเป็นชื่อแอปว่ารายรับรายจ่ายนะคะ
รูปเนี่ยรูปเนี่ย
ได้มันบุลลี่ว้าเกิดซื้อ
ต่อไปนะคะหน้าตาของแอปจะเป็นประมาณนี้
ว้าว
ว้าว
นี่นะคะก็จะมียอดให้เราเพิ่มเข้าเช่น
มีแต่หลุมของ
หนึ่งร้อยบาทจะเป็นรายรับเราได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วเราก็เลือกได้ด้วยว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นเงินค่าอะไรของเราเราได้มาจากอะไร
อ๋อ
อยากโหลดอยากโหลด
นี่หลุดหลุด
เลิกค่ะ โหลดมาเฉยๆไม่
ยังไม่โหลดนะแต่ว่า
โหลดโหลดโหลดจะมาใส่เรียนโหลดได้ซื้อ
มีปัญหาอยู่ครับครูครับ
โหลดเฉยๆไม่ใช่
มันจะเป็นตาราง
ยอดคงเหลือของเราด้วยนะคะว่าเรายังคงเหลือหนึ่งร้อยบาท
ใช่
ต่อไปถ้าเราจะทำรายจ่ายเช่นวันนี้เราจ่ายไปห้าสิบบาทนะคะเราก็ขีดไปว่าห้าสิบบาทเป็นค่าอะไรสามารถบอกได้นะคะนี่เราก็จะบอกยอดคงเหลือของเรานะคะในวันนี้คงเหลือห้าสิบบาทค่ะ ง่ายขึ้นไหมคะง่ายขึ้นไหม
ง่าย
สะดวกรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะสรุปสรุป นักเรียนได้อะไรบ้างคะวันนี้
ได้
ได้ขายค่ะ ขายค่ะ
ขายมะละกอให้ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ขาย
รู้จักผักหอมเปย์
ได้เรียนรู้การเขียนตารางบันทึกรายรับรายจ่าย
ได้แอปพลิเคชันหมู
แอปพลิเคชันรายรับรายจ่าย ผู้เขียนเร็วๆที่เร็วๆนักเรียนคิดเร็วนะ
โอ้ย
ครูโอ้ยเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
เอาคุณลืมใส่แอปที่เหรอไม่ว่าใส่เป็นนะ อะไรอีกนะอันนึง
อะไรอีกอะไรอีก
แอปพลิเคชันค่ะ
แอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชันเป๋าตัง
แอป
แอปเรื่องอะไรมันลึก
แอปพลิเคชันอะไรนะ
รายรับรายจ่าย
หมูออมสิน
หมูออมสินสีชมพู
หมูหมูออมสินทำอะไรปั้นเหรอพี่
ไปเล่น
พี่ทำบินซีโต
โอเค
พี่ทำบินแล้วของพี่เด็กเด็ก
อ่ะขอทวนอีกสักรอบนึงรายจ่ายคืออะไรนะ
รายจ่ายคือราย
รายรับล่ะ
รายรับคือ
โอเค
อ่ะ นักเรียนทุกคนเขียนจะเขียนรายรับรายจ่ายของตัวเองเป็นไหมทีนี้
เป็น แต่ไม่เขียนก็ใช้
ไม่ใช้แอป
อ่ะคาบนี้ก็พอแค่นี้หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ที่ได้จากวันนี้เนาะไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อที่เราจะมีเงินเก็บเยอะๆจะเขียนเป็นตารางหรือว่าใช้แบบใช้ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ก็ได้ถ้าใครสะดวกสบาย
ใช่
อ่ะหัวหน้าบอก
โอ้จะความเคารพ
ครับ